KAMEN RIDER GAVV ในตอนนี้ก็คงพูดได้ว่าเป็นการปูทางไปสู่ร่างสุดยอดที่แท้จริง อย่างร่าง Master Mode กันนะครับ ซึ่งผมว่าแลงโก้เองก็ดูแข็งแกร่ง เหมาะสมกับการเป็นตัวเปิดให้กับร่าง Master Mode อยู่เหมือนกัน แต่ถ้าแลงโก้จะต้องโบกมือลากันไปในตอนหน้า ผมก็คิดว่าดูน่าเสียดายกันอยู่หน่อยๆ เพราะเท่าที่ผ่านมาแลงโก้เองก็ไม่เคยจะมีบทกันเยอะสักเท่าไหร่นอกจากนี้ทางเว็บ Official ก็ได้มีการปล่อย visual ใหม่กันออกมา ที่คราวนี้ก็เน้นกันมาที่ร่าง KAMEN RIDER GAVV Master Mode และก็ยังแอบโชว์ร่างใหม่ของ KAMEN RIDER บรอมกันอีกด้วย ที่ก็เรียกว่าออกมาเป๊ะตามข่าวลือที่ออกมาก่อนหน้านี้กัน แล้วก็มาพูดถึงเรื่องราวของตอนนี้กันบ้าง ก็เปิดกันมาที่รีเซลที่ได้กลายเป็นประธานของบริษัทสโตมักได้สั่งให้แลงโก้ผลิตขนมแห่งความมืดเป็นจำนวน สิบ ล้านชิ้น แต่การผลิตขนมแห่งความมืดในปริมาณนั้นก็จำเป็นต้องใช้มนุษย์จำนวนมากเป็นวัตถุดิบแลงโก้ได้บอกว่าหากมนุษย์จำนวนมากได้หายตัวไปพร้อมกัน มนุษย์อาจเริ่มสงสัยถึงการมีอยู่ของกรานิลได้ แต่รีเซลกลับบอกว่าไม่เป็นไร และให้แลงโก้ดำเนินการต่อไป ตรงนี้ผมว่าก็ดูน่าจะเป็นจุดสำคัญอยู่เหมือนกัน วันนี้อาจจะเป็นแผนของแลงโก้กันหรือเปล่า ที่จงใจทำให้เรื่องราวดูใหญ่โต แล้วก็อาจจะแกล้งตายในตอนถัดไป เพื่อให้บ็อกก้าเป็นคนจัดการปัญหากันเอง อีกจุดที่น่าคิดก็คือถ้ามนุษย์รู้เรื่องแล้วจะเป็นยังไงกันต่อดี ผมคิดว่าคงไม่น่าจะขนาดมีหน่วยพิเศษจัดการกรานิลกันหรอก เพราะเรื่องก็ไม่ได้ปูมาทางนี้กันเลย อาจจะมาส่งบ้านเมืองเกิดความวุ่นวาย ผู้คนไปเปิดดูหน้าท้องของคนอื่น แล้วขับไล่กรานิลออกไปกันก็ได้ ทางด้านโชมะ ช่วงนี้เขาก็กินขนมสต็อกกันเอาไว้ก่อน เพื่อต้องใช้โกจิพอตในการต่อสู้ จะได้มีโกจิโซ พร้อมใช้งานกันเลย ริสึเพื่อนของซาจิกะได้มาที่ร้านแฮปปี้พาเระเพื่อขอความช่วยเหลือ ริสึได้มีโอกาสไปคอนเสิร์ตของวงบอยแบนด์ ยู เอ็ม เอ ที่เธอเป็นแฟนคลับกันอยู่ และต้องการให้พวกซาจิกะช่วยทำอุปกรณ์เชียร์ เช่นป้ายและชุด ซาจิกะและโชมะรับคำขอร้องของริสึพวกเขาไปซื้อของที่ร้าน และเริ่มทำอุปกรณ์เชียร์กันทันที เมื่อได้เห็นใบหน้าตื่นเต้นของริสึที่บอกว่าเพลงของ ยู เอ็ม เอ ทำให้ฉันมีพลัง โชมะเข้าใจว่าริสึน่าจะรัก ยู เอ็ม เอ เหมือนที่เขาชอบกินขนมอย่างสนุกสนาน และได้ตั้งใจช่วยทำอุปกรณ์เชียร์อย่างเต็มที่ ขณะนั้นเองแลงโก้ได้เริ่มปฏิบัติการจับมนุษย์เป็นจำนวนมากด้วยการใช้อุปกรณ์ใหม่ที่ได้มาจาก นีเอฟ ทำให้ได้มีการรายงานถึงเหตุการณ์คนหายตัวไปเป็นจำนวนมากที่เกิดขึ้นอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้ก็เป็นผู้โดยสารบนเรือสำราญและผู้ชมการแข่งขันเบสบอลได้หายตัวไป ลาเคียที่ได้เห็นข่าวเขาก็รู้เลยว่านี่เป็นฝีมือของแลงโก้เพราะที่ลาเคียจับมนุษย์ไปในช่วงต้นก็เป็นแผนของแลงโก้กันนี่แหละลาเคียบอกว่าพิษที่ทำให้ผู้คนมีความสุขของเขาน่าจะถูกนีเอลสกัดเอาไปใช้งานตรงนี้ก็มีจุดที่น่าสนใจว่าลาเคียกำลังเรียนภาษาของโลกนี้กันอยู่ก็แปลว่าเขาอาจจะอยากอยู่ที่โลกนี้แบบถาวรกันแล้วแล้วก็มีการพูดถึงซาจิกะว่าเขาไม่อยากให้เธอรู้ว่าเหตุการณ์คนหายตัวไปเป็นจำนวนมากก่อนหน้านี้เป็นฝีมือของเขาเรียกว่าลาเคียแค่ความรู้สึกของซาจิกะกันแบบเต็มๆทั้งสามคนได้แบ่งทีมออกไปลาดตระเวนในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่านส่วนเดนเต้ที่ตอนที่แล้วทำเอาใจหายนึกว่าตายกันไปแล้วแต่จริงๆเขาแค่นอนหลับกันไปเฉยๆลาเคียได้กลับไปหาเขาและขอให้เดนเต้ทำยาสลายพิษของเขาให้ทีโกจิโซที่กำลังสอดแนมก็ได้เห็นกรานิลพาร์ทไทม์ที่สนามบินโชมะจึงรีบมุ่งหน้าไปทันทีที่นั่นโชมะต้องเผชิญหน้ากับกรานิลที่ปลอมตัวเป็นแอร์โฮสเตสและเหล่า agent เขาพยายามแปลงร่างเป็นกาบุเพื่อเข้าต่อสู้แต่กลับถูกโจมตีโดยแรงโก้ที่ปรากฏตัวขึ้นและถูกสวนกลับจนต้องกระเด็นออกไปโชมะได้รับบาดเจ็บแต่ฮันโตะกับลาเคียก็ได้มาช่วยเอาไว้ทั้งสองได้แปลงร่างเป็น KAMEN RIDER แล้วต่อสู้กับแลงโก้ซึ่งแลงโก้เองก็ถือเป็นศัตรูของฮันโตะโดยตรงกันด้วยเพราะเขาเป็นคนที่ทำให้แม่ของฮันโตะต้องกลายเป็นขนมแห่งความมืดแลงโก้ป้องกันการโจมตีของไรเดอร์ทั้งสองได้อย่างง่ายดายและสวนกลับจนทั้งคู่ต้องคืนร่างดูเหมือนว่าแรงโก้จะมีความสามารถที่สะท้อนการโจมตีของคู่ต่อสู้ได้แบบอัตโนมัติโชมะพยายามต่อสู้อย่างสุดกำลังแต่เขาก็ทำอะไรแลงโก้ไม่ได้แลงโก้ได้เล่าถึงความทรงจำเมื่อบุชผู้เป็นพ่อได้แนะนำมิจิรุแม่ของโชมะและโชมะตอนเป็นทารกให้กับพวกเขาได้รู้จักหลังจากนั้นครอบครัวสโตแมกก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปในโลกของแกรนิลที่ผู้แข็งแกร่งเป็นผู้มีอำนาจโชมะและมิจิรุกลับเป็นสิ่งแปลกปลอมที่อ่อนแอแต่กลับได้รับการปกป้องและเขาก็ได้บอกว่าการที่โชมะเกิดมานั้นเป็นความผิดพลาดคำนี้ในเรื่องจะโดนเสียงเครื่องบินเซ็นเซอร์กันเอาไว้นะครับเพราะน่าจะรุนแรงกันพอสมควรเลยโชมะที่โกรธจัดใช้โกจิพอดแปลงร่างเป็น KAMEN RIDER GAVV Over Mode และพุ่งเข้าโจมตีแรงโก้แต่เขากลับไม่สามารถควบคุมพลังที่มากเกินไปนี้ได้หมัดที่ชกออกไปก็ได้พลาดเป้าและเมื่อพยายามใช้พลังเต็มที่แลงโก้ได้แปลงร่างเป็นแกรนิลและรับหมัดนั้นไว้ได้หลังจากนั้นเองพลังของโกจิพอดก็ได้ถึงขีดจำกัดโกจิโซได้หายไปทำให้การแปลงร่างได้ถูกปลดออกในขณะที่แลงโก้เตรียมโจมตีครั้งสุดท้ายโชมะแปลงร่างเป็นริซาซอเบตฟอร์มสร้างกำแพงน้ำแข็งปกป้องฮันโตะและลาเคียแล้วก็หนีออกจากสนามบินกันไปได้ในตอนต่อไปเป้าหมายถัดไปของแลงโก้คืองานคอนเสิร์ตที่ริสึกำลังจะไป โชมะได้ขอให้ฮันโตะและลาเคียช่วยปกป้องคนดูเอาไว้และบอกว่าเขาจะเข้าเผชิญหน้ากับแลงโก้เพียงลำพังโชมะพบกับแลงโก้ที่สถานที่จัดงานคอนเสิร์ตโชมะจะปกป้องโลกนี้ที่ต้อนรับเขาอย่างอบอุ่นต่างจากครอบครัวสโตมักเขาได้บอกแลงโก้ถึงความตั้งใจอันแรงกล้าและใส่โกจิพอตเข้าไปในกาบุในเวลานั้นเองโกจิพอตก็ได้เปล่งแสงออกมาในตอนพลิกผันตื่นขึ้นมาสเตอร์กาบุไฮไลท์ของตอนหน้าก็จะเป็นการเปิดตัวร่างใหม่ที่น่าจะเรียกได้ว่าเป็นร่างสุดยอดจริงๆกันแล้วกับ KAMEN RIDER GAVV Master Mode ซึ่งแลงโก้ก็คงจะต้องพ่ายแพ้กันในตอนนี้และก็มีข่าวออกมากันว่าเขาอาจจะต้องหมดบทบาทกันไปก่อนก็คงต้องมาลุ้นกันว่าจะแค่ชั่วคราวหรือถาวรกันนะครับส่วนตัวผมก็อยู่ในฝั่งที่อยากจะให้ comeback กลับมาทีหลังเพราะหมดบทแค่นี้ก็ดูน่าเสียดายตัวละครอยู่เหมือนกันและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจาก KAMEN RIDER GAVV ในตอนที่ สามสิบห้า นี้และคนอื่นๆมีความเห็นอย่างไรกันบ้างแลงโก้จะต้องโบกมือลากันในตอนหน้าแบบถาวรกันเลยหรือเปล่าหรือจะกลับมาตลบหลังบ็อกก้าในตอนหลังก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ